สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ครับ วันนี้พามาดู ความเสียหายครับ ความเสียหายของไฟป่า นี่ครับ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วก็ยัง ไฟป่ายังไม่เข้านะครับ ตรงนี้ วันนี้ก็มาอีกที มาดูลำไยนะครับ มาอีกทีก็สภาพก็โล่งเลยนะครับ อย่างที่เห็น อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วก็ผมก็มาหาผักหวานด้านบนนะครับ ตอนนั้นก็ ไฟยังไม่มานะครับ นี่ครับ อันนี้ยังไม่ดับดีนะครับ ตรงนี้ ยังไหม้อยู่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ก็ เป็นโพรงด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ โดนไฟป่าเข้าไป หักเลยนะครับ หักโค่น นี่ครับ สภาพก็โล่งเลยนะครับ อันนี้ต้นไม้ใหญ่หัก แล้วก็ โค่นนะครับ หักโค่นลงมาโดน ต้นไม้อีกต้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นมะกอกนะครับ โอ้โห อันนี้เส้นทางนะครับ เส้นทาง ที่เข้ามาสวนนะครับ ขึ้นมาตรงสวน นี่ก็หักโค่นลงไป ลงมาถึง สวนลำไยเลยนะครับ สวนลำไยตรงนี้ ดีที่ไม่มีต้นลำไยแล้วนะครับ จุดนี้ ถ้ามีต้นลำไยก็โดนเต็มๆครับ ความรุนแรงนะครับของไฟป่า นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ก็ล้ม กันแบบนี้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้โคนต้นนะครับของ ต้นไม้ก็จะมีโพรงแล้วก็ แห้งด้วยนะครับ มีแห้งบางส่วนนะครับ ก็เลยโดนไฟ ไหม้เลยนะครับ แล้วก็ ไฟนะครับ ไฟ จากป่าตรงนี้นะครับ น่าจะร้อนจัดเลยนะครับเนี่ยทำให้ ใบลำไยไหม้เลยครับ อันนี้ น่าจะลมน่าจะมาแรงด้วยนะครับ น่าจะอยู่ใต้ลม น่าจะโหมหนัก โดนไฟไป 2-3 ต้นนะครับ นี่ก็โดนนะครับ สภาพ ใบก็ไหม้อย่างที่เห็นนะครับ ร้อนจัด ต้นนี้ก็นิดหน่อยนะครับ ส่วนแถวนี้ก็ เป็นต้น มะขามนะครับ โอเคครับพามาดู ความรุนแรงแล้วก็ความเสียหายนะครับของ ไฟป่านะครับ ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไฟมาจากไหน ผมก็มาทุกปี ไฟก็ไหม้ทุกปีนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนสาเหตุ ไหม้เองหรือว่า มีคนเผานะครับไม่แน่ใจ นี่นะครับต้นผักหวานที่มาเก็บก่อนหน้านี้ก็ แห้งนะครับ อันนี้กิ่งน่าจะตายแล้วนะครับ โอ้ น่าจะตายนะครับ กิ่ง นี่ถ้าออกมาอีกทีก็ต้องออกมาจากโคนต้นนะครับด้านล่าง บนพื้นดินนะครับใต้พื้นดิน แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนก็ มีต้นไม้ก็ ล้มเช่นกันนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ กอไผ่ โดนไฟคลอกนะครับ ล้มเป็นกอเลยครับแล้วก็ล้มขวางทาง ตอนนี้ก็ตัดออก เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเช้ามาตัด ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับ บ่าย 4 โมงเกือบ5 โมงนะครับอากาศก็ร้อน รุนแรงนะครับไฟป่า โล่งเลยนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ ขึ้นมาหา ผักหวานนะครับด้านบน ตอนนี้ก็โล่งเลยนะครับ กอไผ่ก็ บริเวณนั้นนะครับที่ล้ม ก็ดีนะครับที่ ก่อนหน้านี้ผมได้มา ถ่ายที่นะครับถ่าย กันไฟเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ได้มาถ่ายกันไฟนี่ ต้นลำไยน่าจะไปนะครับ น่าจะไหม้หมดนะครับ มีพี่น้องนะครับแถวบ้าน ก็โดน ไฟไหม้ไปนะครับ ต้นลำไยก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะเล็กกว่านี้แต่ว่า โดนไปทั้งสวนนะครับ100 กว่าต้น134 ต้นนะครับ เสียหายกำลังออกดอกสวยเลยนะครับ ขาดทุนย่อยยับเลยครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าต้นจะตายหรือเปล่านะครับแต่ว่ากิ่งนี้แห้งแน่นอนครับอันนี้ครับ นี่เป็นกอไผ่นะครับก่อนหน้านี้ก็ กอใหญ่เลย ไหม้เมื่อเช้าก็ตรงนี้ก็ ล้มมาขวางทางนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูความ เสียหายนะครับ ผลกระทบจากไฟป่า อันนี้ก็อยู่พอดีอยู่ติดกับ แปลงนะครับอยู่ติดกับเขต วนอุทยานนะครับติดกับป่า ทุกๆปีก็จะต้องมาไถที่กันไฟนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม